Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงาเราอ่านให้ฟัง พัฒนาการกิจการรถไฟไทย รถไฟนั้นเป็นเครื่องจักรกลยานพาหนะประเภทหนึ่งที่สร้างมาจากเหล็กครับ แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องยนต์ประเภทต่างๆ เช่นเครื่องจักรไอน้ำ เครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมัน จนไปถึงการใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน ซึ่งบ้านเราก็จะเรียกกันว่ารถไฟฟ้าใช่ไหมครับ รถไฟนั้นจะเคลื่อนที่ในแนวราบ ผ่านรางรถไฟที่ทำมาจากเหล็กกล้าคู่สองเส้นขนาน และมีไม้หมอนรองราง ยึดจับรางรถไฟให้อยู่กับที่ เพื่อให้ขอบรางทั้งสองนั้นมีระยะที่เท่ากัน รถไฟในอดีตกับในวันนี้และในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง วันนี้เรามาพาย้อนเวลาไปดูกันครับ พุทธศักราช 2398 นายแฮร์รี่ สมิธ ปาร์ค อัญเชิญพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการของสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียแห่งประเทศอังกฤษ เพื่อทูลเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 หนึ่งในเครื่องราชบรรณาการคือรถไฟจำลองย่อส่วนจากของจริงที่ประกอบด้วยรถจักรไอน้ำและรถพ่วงครบขบวนที่ใช้ในประเทศอังกฤษด้วย ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียทรงมีพระราชประสงค์เพื่อเป็นเครื่องดลพระราชหฤทัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ทรงคิดสถาปนากิจการรถไฟขึ้นในราชอาณาจักรไทยครับ พุทธศักราช 2430 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เซอร์แอนดรูว์คลาร์กดำเนินการสำรวจเพื่อการสร้างทางรถไฟจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ โดยมีทางแยกที่สระบุรีเพื่อต่อไปถึงนครราชสีมา สายอุตรดิตถ์ถึงริมฝั่งแม่น้ำโขง และจากเชียงใหม่ถึงเชียงราย เชียงแสนหลวง ถัดมาในพุทธศักราช 2433 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงก่อตั้งกรมรถไฟสังกัดกระทรวงโยธาธิการ โดยมีพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนนริศรานุวัติวงศ์ทรงเป็นเสนาบดี และให้เปิดประมูลสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมาเป็นสายแรกครับ ปีต่อมาพุทธศักราช 2434 กรมรถไฟกระทรวงโยธาธิการว่าจ้างนายจีมูเรแคมเบลเพื่อให้เขาสร้างทางรถไฟจากกรุงเทพถึงนครราชสีมาเป็นสายแรก เป็นรางรถไฟขนาดกว้าง 1.435 เมตร และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินประกอบพระราชพิธีกระทำพระฤกษ์เริ่มการสร้างทางรถไฟเมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2434 ครับ จากนั้นในปีพุทธศักราช 2439 การก่อสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมาสำเร็จบางส่วน พอที่จะเปิดการเดินรถได้ ดังนั้นในวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2439 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงทำพระราชพิธีเปิดการเดินรถไฟให้ประชาชนได้สัญจรไปมา ระหว่างสถานีกรุงเทพถึงอยุธยา รวมระยะทาง 71 กิโลเมตร และถือเป็นวันสถาปนากิจการรถไฟจนถึงทุกวันนี้ ในปีพุทธศักราช 2443 การก่อสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมาสำเร็จเรียบร้อย ในวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2443 รวมระยะทาง 265 กิโลเมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทางรถไฟสายนี้รวม 17,585,000 บาท หลังจากนั้นกว่า 10 ปี พุทธศักราช 2453 เมื่อสิ้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีทางรถไฟที่เปิดใช้บริการรวมทั่วประเทศทั้งสิ้น 932 กิโลเมตร และในพุทธศักราช 2471 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ผู้บัญชาการกรมรถไฟขณะนั้น ทรงตระหนักว่าการใช้รถไฟที่เป็นหัวรถจักรไอน้ำทำให้เกิดการกระเด็นของลูกไฟและควันซึ่งเป็นอันตรายกับผู้คนทั่วไป จึงทรงสั่งให้รถจักรดีเซลจำนวน 2 คันจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก และในสมัยรัชกาลที่ 6 นี้ รวมมีทางรถไฟทั่วประเทศทั้งสิ้น 2,581 กิโลเมตร พุทธศักราช 2494 สมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติการรถไฟแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2494 กรมรถไฟหลวงจึงเปลี่ยนฐานะมาเป็นรัฐวิสาหกิจ ภายใต้ชื่อการรถไฟแห่งประเทศไทย และจากการเปลี่ยนแปลงสถานะขององค์กรรถไฟไทย ปัจจุบันการรถไฟไทยจะก้าวเข้าสู่รถไฟทางคู่ ซึ่งเป็นโครงการภายใต้แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมของไทย พุทธศักราช 2558 ถึง 2565 โดยดำเนินการสร้างรถไฟทางคู่จำนวน 7 เส้นทางทั่วประเทศไทย รวมระยะทาง 993 กิโลเมตร นับเป็นจุดเปลี่ยนของระบบรถไฟไทยที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จาก NSM Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน